<laughs> ไอ้ทศไปขี้แล้ว
What the fuck?
อุ้ยมีคู่มีคนหนึ่งลงมาแสนหนึ่งเลย ก็แสดงแต้มเขาเยอะมากต้นอะไรเนี่ยเขาแทงทีโคตรหนักเลยคนเนี้ย อ้าวมันไม่เด้งอ่ะน้องนัทขอบคุณห้าร้อยบิตครับขอบคุณครับ คู่มีเยอะแทงขี้ดีกว่า คู่ห้าสิบสี่คนขี้สี่สิบสี่คน น้องนาขอบคุณอีกห้าร้อยบิตครับขอบคุณครับ เดี๋ยวโลมาเฮ้ย เย็ดแค่ทุกคนไอ้โลมันแทงขี้สองแสนสี่ แม่คู่ไปวะรอบเนี้ย คู่ไปวะ มันบอกว่าจะไม่มี น้องนัทขอบคุณครับขอบคุณอีกห้าร้อยบิตครับ ตอนนี้คู่อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยขี้อยู่ที่สี่แสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยแทงขี้หกสิบสองคนเหรอแทงขี้เจ็ดสิบเอ็ดคนเหรอ โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น ไมเคิล พี่เพื่อนอยู่นี่ เฮ้ยผมไม่ฉีกออกมาเขาดูดฟรีว่ะ เพื่อนมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเพื่อน เอออะไรอ่ะรอก่อนนะห้องนั้น รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรอก่อน เก้า ตอนที่เก้า ก็ลำมาเลย
อะไรครับ
เห็นไหนแล้วอ่ะ
ไม่ให้เขาดูดสักอย่าง จะขั้นสองแล้ว
แล้วแต่ห้องไหนห้องดูดูดูก่อน
ของไม้น่ะสวย
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
ดูก่อน
ติดเครื่องอะไรเอาใครเอาตะปูไปตอกไว้ตรงเครื่อง เอา
เดี๋ยวกูยังไม่รู้เลยว่าห้องไหนที่มันเปิดเลย โอ้ต้องกูวะ
เดี๋ยวไปก่อนครับ ขั้นสองขั้นสาม
เออตอนนี้ นี่มันหลับตอนนี้ตอนนี้มันหลับแล้วมันมันตื่น มันจะตื่น เก้าเก้ามาส่งมาส่งดินนี้ มาส่ง
ติดลูกสูบเออพวกไม่งั้นผมวนตรงนี้ยาวๆเลย
ดูดิ ไอ้เจมินเก้าเราเจอ
ผมวนแม่งเลยแบบไม่มีไม้อะเจอไมเคิลวนไปเถอะหาที่สูงๆวนเขาดูดไม่ได้เขาเดินช้าเขาตามเรา กว่าจะได้ดูดกว่าจะได้ตีเราแต่ละที
เออ พูดผิด
เดินช้าไมเคิลขั้นหนึ่ง วนแม่งไปเถอะไม่มีไม้ก็วนไปเถอะ แต่ต้องหาที่เขาเขามองเราไม่เห็นนะเขาดูดเราไม่ได้
ต้องไก่ จะชอบ แค่น้องดาวเนี่ยทีมทีมน้องดาว นี่ไม่ไม่ทีมเรามีนี่เพชรเฮ้ยเขาไก่ปีนี้ กูแพ้ อ๋อก็ดีมันมากันส่งดินไปแค่นี้เลยเหรอ เก้าเก้าเปิดต้องต้องได้เปิดตัก แต่เข้าไหนอ่ะ
ขึ้นไหมไว
ฮะ
โมขอบคุณห้ากิฟต์ซับครับ
แต่ก้ามึง
ขอบคุณครับโมแทงยางแทงเสียแทงเสียแทงยาง
เนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึง ไหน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  เอา
เขาไม่แทงเสียแทงเสียเฮ้ยแทงคู่อะ
พี่เจอ
ผมว่าขั้นต่ำตลอดแน่เลยเขาดูดโคตรนานเลย หมดแล้วดิขั้นสามอ่ะ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ยุกจนเปิดประตูให้อ่ะทุกคน งอนหนึ่งลายขอบคุณหนึ่งบิดครับ มันออกได้ไหมน่ะ
อุ้ยทำไมทำไมนี่จะบอกครับ ไหม
แย่แล้ว แตก โดนแน่ๆถัดนี้เฮ้ยไม่โดน เพื่อนเราต้องการแต้มของเราอยู่หน่อยเพื่อน ขอเราอยู่หน่อยเพื่อนรัก ขอเราอยู่หน่อยเพื่อนรัก เออ เราอยู่ด้วยกันเราทำแต้มหน่อยเพื่อน หลักหน่วยมันจะคู่หรือมันจะขี้เพื่อนขอบคุณ subscribe เดือนที่เก้าครับขอบคุณครับไป คู่หรือขี้กันนะ คู่หรือขี้กันนะ
ต้องเจอแค่เพื่อนผมเควิน เควินเพื่อนแฟนเพื่อน
คู่หรือขี้กันนะ บ้าบ้าให้ดูสองอัน ให้มันเปิดไปเองหน้าเนี้ย ลุ้นลุ้น ลุ้นกันไปก่อนลุ้นกันไปก่อน คู่หรือขี้กันนะแต้มหลักหน่วยนะแต้มหลักหน่วยนะ แต้มหลักหน่วยนะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะพลิกไปอ่ะเพื่อน ทำไมกดเองเหรอ พี่วะ ไอโลไม่แดงสองแสนห้าไอเฮียเอ้ยโอ้โห <laughs> ไอ้โลมันแทงสองแสนห้าทุกคนดู ดูดิ ต้นโดนไปแสนหนึ่งไอ้โลมันแทงสองแสนห้า พี่ไปรับทรัพย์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 